ครับวิธีการลบบัตรนะครับ ลบบัตร ของเครื่อง HIP CMG สองเก้าศูนย์ นะครับนี่ครับ อันนี้คือบัตรใช้งานได้นะครับ ทีนี้ผมจะลบบัตรนะครับ ให้กดสี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับ เพื่อเข้าโปรแกรมนะครับ ไฟสีเขียวกระพริบ พอไฟสีเขียวกระพริบให้กดรหัสนะครับ รหัส default เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ ไฟสีแดงติดค้างก็คือพร้อมโปรแกรมนะครับ เรากดเลขสองครับ ไฟสีแดงกระพริบนะครับ แล้วก็ให้ทาบบัตรนะครับ บัตรที่เราจะลบนะครับ นะครับทาบบัตร แล้วก็กดสี่เหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยมค้างออกนะครับ โอเค นี่ครับ บัตรใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ถูกลบออกไปแล้ว